ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า GM นะครับผมในที่สุดก็ยอมแจกโค้ดที่ใส่แล้วได้ skin ทันทีเลยนั่นเองนะครับวันไหนจะมีวิธีการรับแบบไหนนะครับจะรับได้ทุกคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีบริการเติมเกมในราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน เพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสนกว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับผมใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอบอกข่าวดีก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับได้รวบรวมโค้ดนะครับนะที่เจียมแจกฟรีให้กับเรานะครับผมนะทั้งหมดแปดโค้ดด้วยกันนะครับนะโค้ดเหล่านี้นะครับสามารถใส่ได้ทุกคนเลยนะทุกคนเออสามารถตามมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็รวบรวมไว้ให้หมดแล้วนะครับผมนะเพื่อนๆสามารถไปแคปนะครับผมนะไปเออคัดลอกใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะตามมาดูคลิปนี้กันได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก่อนที่จะไปพูดถึงนะครับผมว่าเราจะได้โค้ด skin ตรงนี้ได้ยังไงนะครับผมต้องกดไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผม Valor Pass นะครับซีซั่นที่ สามสิบเก้า นะครับผมก็มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยซื้อสามารถซื้อล่วงหน้าได้ในราคาพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เคยซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นราคาปกติเนาะก็น่าจะประมาณห้าร้อยเอ่อห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับผมนะจะได้รับทันทีนะครับเป็น skin ของทอนนะครับผมแล้วก็มีเช่า skin เวเลสนะครับวันทั้งหมดเจ็ดวันเนาะแล้วก็ skin สกัดนะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกนะเป็นชิ้นส่วน skin นะครับนะของทอนนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมแล้วก็บวกค่าผลงานนะครับสามสิบเลเวลนะครับแล้วก็ไปลุ้นอีกนะครับว่าเราจะได้สูงสุดเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนี่ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับผมนี่พิเศษสำหรับซีซั่นนี้นะครับซื้อล่วงหน้ารับทันทีนะครับก็นี่ประมาณนี้นะครับผมนะมีเออเขาเรียกกันนะชุดแต่งนะครับผมนะลายลายพิเศษนะครับของทอนด้วยนั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาของ Valor Pass นะครับก็เหมือนเดิมเนาะสองเดือนนะครับเก้าสิบเลเวลนะครับซึ่งตัวนี้ จี เอ็ม เขาก็ไม่แก้ไขสักทีนะทุกคนนะไม่รู้ว่าทำไมถึงใช้สองเดือนนะครับทั้งทั้งที่เซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือจีอะไรเนี่ยเขาหนึ่งเดือนเปลี่ยนหนึ่งเดือนเปลี่ยนเลยนั่นเองนะครับผมนะของไทยก็จัดไปยาวๆครับผมนะสองเดือนนะครับผมนะส่วนเออ skin Valor Pass ที่ปกติจะเข้าของไทยก็มาขายแยกนะครับแต่ว่า ผมคิดว่ายังไงคนไทยถ้าเกิดชอบก็ต้องซื้ออยู่แล้วนั่นเองนะครับผมในเจมเขาอาจจะคิดแบบนี้เนาะประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อนะครับผมก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับบอกเลยว่า skin นะครับนะของซีซั่นนี้นะครับผมนะสวยทุก skin เลยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอเคมาที่สกัดนะครับผมนะสกัดตัวแรกนะครับผมเป็น skin summer นะครับเป็น skin limited นะครับสีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าแค่เออโมเดลนะครับผมก็สวยเลยนะครับนี่เป็นน้อนเหมือนน้อนอะไรเนี่ยใช่ฉลามป่ะหรือว่าน้อนโลมาวะทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเป็นเอ่อทอนนั่นเองนะครับผมนะทอนทอนทอน summer ทอน
Three wishes, one different target, different target, different tricks.
นี่เป็นทอน summer นะครับนะเออ
I've got something for everybody.
limited สีส้มนะครับผมนี่ทุกคนดูโคตรสวยนะทุกคนนะเอฟเฟกต์คือทำมาดีมากๆนะครับผมนะส่วนทอนนี้จะเป็นเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนยูนิคอร์นเลยแต่ว่าน่าจะเป็นโลมานะทุกคนนะเออใครคิดว่าเป็นสัตว์อะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมต่อไปนะครับก็เวเลสนั่นเองนะครับผมเวเลสนี่ก็สวยเหมือนกันนะทุกคนนะก็คนชื่นชอบ skin เวเลสกันเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่เป็น skin เซตนี้นะครับผมนี่สวยงามมากครับผมนะเออโซ่นะครับผมนะโซ่เหมือนเป็นปลาอะไรสักอย่างนะทุกคนนะไม่ใช่เป็นหัวปลาแบบอืมไม่รู้ว่าหัวปลาอะไรนะทุกคนแต่ว่าก็สวยดีก็เท่ดีนะครับเข้ากับเวเลสดีเนาะแล้วก็นี่นะครับผมนะที่เขาเรียกไงนะยางมัดผมแล้วกันนะครับกิ๊บติดผมเนาะก็เป็นน้อนโลมานะครับผมแล้วก็ข้างบนหัวก็จะมีด้วยนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับผมนะสำหรับเออ skin ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ใครชื่นชอบสามารถมาจัดกันได้นะครับต่อไปนะครับผมนะโค้ด skin ที่ใส่ได้ทันทีนะครับผมนะมันมีวิธีรับกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันนะว่ามันรับยังไงและมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand แล้วนั่นเองนะครับผมนะ จี เอ็ม เขาก็โพสต์มาเหมือนกันนั่นเองนะครับนะการที่เราจะได้โค้ดตรงนี้นะทุกคนนะนี่เลยนะครับนะวิธีการรับโค้ดของเรานะครับต้องขอบอกก่อนเนาะอาจจะไม่ได้ทุกคนนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปเนี่ยก็คือได้เออ skin หรือว่าโค้ด skin แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผยนะว่าเป็นโค้ด skin ระดับไหนนะครับผมนะอาจจะเป็น ultimate เลยก็ได้นะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็น legend ก็ได้เนาะเพราะไหนๆก็แบบไม่ได้มีการแจกแบบนี้มานานแล้วนะครับผมนะโอเคก็คือนะครับผมนะเรานะครับผมนะจะต้องไปนะครับดูการแข่งขันนะครับผมนะเพราะว่าตอนเนี้ย จี เอ็ม นะครับเขามีการกลับมานะครับผมนะเออเขาเรียกไงนะปกติจะติดโควิดเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยงาน ROV นะครับผมนะออฟไลน์นะครับก็คือดูกันสดๆเนี่ยสามารถจัดได้แล้วนะครับนะก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองเมษายนนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผมอัปเดตก่อนนะเผื่อคนนะครับที่อยู่ในเขตกรุงเทพหรือว่าใกล้เคียงนะครับและอยากจะไปดูการแข่งเนี่ยเอออาจจะแบบลงทุนไปเร็วสักหน่อยนะครับผมนะพอเขาเขียนไว้นะครับว่าผู้เข้าร่วมงานนะครับแปดร้อยคนแรกนะครับของแต่ละวันนะครับรับฟรีไปเลยนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่โค้ด skin ถาวรเท่านั้นนะทุกคนนะจะรับฟรีอะไรบ้างนะทุกคนนะก็คือจะมีเสื้อ ROV นะครับใส่ให้หยุดแล้วหยุดที่บอร์ดใส่ให้สุดแล้วหยุดที่บอร์ดนะครับก็คือได้ไปเลยนะครับเป็นเสื้อผมคิดว่า ยังไงก็ limited แน่นอนนะครับผมนะสำหรับเสื้อตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับผมนะเป็นลายของ ROV ด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะก็คือโค้ดไอเทม skin ถาวรนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูซิว่า มีคนอยากได้เท่าไหร่กันนะครับผมนะใครมีลิงก์ map บ้างโค้ดเอ่อ skin แจกในเกมเถอะครับนี่ก็คือผมคิดว่านะโค้ด skin เนี่ยคิดว่าน่าจะมีแจกในเกมด้วยนะครับผมนะแต่ยังไม่รู้ว่ามาในรูปแบบไหนนะครับอาจจะมีการแข่งขันแบบอาจจะจำกัดเนาะแบบคนดูปลดล็อกคนดูครบเท่านี้เท่านี้อาจจะมีการแจกเนาะเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นการที่แบบเอากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเนาะเพราะว่าปกติแล้วมันจัดแบบออนไลน์หมดไงอันนี้จัดทั้งแบบออฟไลน์นะครับผมนะคิดว่า จี เอ็ม เขาก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบแน่ๆการันตีนะครับก็สามารถไปดูงานแข่งขันได้นะครับผมนะวันที่หนึ่งวันที่สองเมษายนนะครับงานนะครับผมนะจัดที่ไหนใช่ไหมทุกคนนะจัดที่นี่เลยนะครับนะไบเทคบางนาฮอนะครับฮอที่หนึ่งร้อยนะครับผมนะประตูเปิดก็คือสิบโมงนะครับก็สามารถไปดูกันได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ skin ถาวรนะครับที่ จี เอ็ม นะครับไม่ได้แจกมาโคตรนานนะทุกคนนะหลังสุดเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าปีไหนนะเนี่ยนะครับที่แจกแบบเป็นตาแบบเป็นโค้ดที่ใส่แล้วได้ skin เลยนะครับก็ใครที่อยากได้สามารถเอ่อไปดูได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคิดว่าปีนี้นะครับผมนะ จี เอ็ม จะมีการแจกโค้ดระหว่างดูการแข่งไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.